สวัสดีครับ เอิร์ทจาก Channel Earth Music Begin อันนี้จะเป็น EP 1 นะครับในซีรีส์ของ Saxophone Begin นะครับ ในนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 8 EP นะครับ ตัวนี้เป็น EP 1 ก็จะเริ่มเกี่ยวกับการดู Saxophone ดูชนิดของเขานะครับ ฟังซุ้มเสียงว่าเป็นชนิดไหนที่เราชอบ เราจะได้เลือกฝึกได้นะครับ ต้องบอกว่า Saxophone เนี่ยมีหลากหลายชนิดเลย แต่ที่เราเห็นหลักๆกันคือ โซปราโน อัลโต เทนเนอร์ แล้วก็บาริโทนนะครับ ซึ่งวันนี้จะมา present แค่ 3 อย่างก่อนนะครับ ก็คือตัวของโซปราโน อัลโต แล้วก็เทนเนอร์นะครับ ส่วนตัวบาริโทนเนี่ยขออนุญาตเก็บไว้ก่อน ตัวแรกที่จะ present กันเนี่ยขอดูเป็นตัวนี้นะครับ ชื่อว่าโซปราโน saxophone นะครับ ตัวเขาจะยาวๆแบบนี้นะครับ เราจะเห็นบ่อยๆใน เคนนี่จีนะครับ ถ้าคนชอบ saxophone เนี่ยจะรู้จักคุณเคนนี่จีเป็นอย่างดีเลยนะครับ ที่เล่นเพลง Forever in Love เนาะ เพลงนี้ดังมาก โอเค เดี๋ยวลองฟังซุ้มเสียงของโซปราโน saxophone ก่อนนะครับ ว่าเขาเสียงประมาณไหน โอเค ลองฟังดูนะครับ โอเคครับ ก็ sound ของโซปราโน saxophone ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเปรียบเทียบเป็นคนดีกว่าเนาะ น่าจะเข้าใจง่ายขึ้น เปรียบเทียบเป็นคนเนี่ยก็จะประมาณเป็นผู้หญิงเสียงสวยๆ เสียงใสๆนะครับ sound ก็จะหวานๆนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เล็กที่สุดของ saxophone แล้วนะฮะ โอเคเก็บไปก่อน ตัวต่อมานะครับ คือตัวที่ชื่อว่าอัลโต saxophone อันนี้คือหน้าตาของอัลโต saxophone นะครับ น่าจะคุ้นๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ ดูก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาฟัง sound ของอัลโต saxophone นะครับ Sound ของ alto saxophone ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเปรียบเป็นคนเนี่ยก็จะประมาณเป็นผู้หญิงเสียงต่ำหรือไม่ก็เป็นผู้ชายเสียงสูงนะครับ นี่คือ sound ของ alto saxophone นะครับ สังเกตว่าทุกครั้งที่เป่า alto saxophone จะต้องใช้สายคล้องคอแล้ว เพราะว่ามันมีน้ำหนักนิดนึงนะครับจำเป็นต้องใช้สายเป็นตัวรั้งคอไว้นะฮะเก็บไปก่อน ตัวต่อไปครับคือตัว tenor saxophone นะครับเป็น พี่ใหญ่ของ3ตัวนี้เลยนะครับ นี่หน้าตาของเขานะครับเดี๋ยวค่อยๆดูเนื่องจากกล้องไม่พอเลยครับ ตัวใหญ่กว่า alto saxophone นี้ครับปากลำโพงเท่าหน้าเลยครับ เสียงเขาก็จะแบบว่าเสียงต่ำเสียงทุ้มใหญ่กว่านะครับเดี๋ยวจะค่อยดู2ตัวระหว่าง alto กับ tenor นะครับความต่างขนาดของเขา นี่คือ tenor กับ alto นี่เห็นความแตกต่างกันชัดเจนนะครับอันนี้ alto นะครับอันนี้ tenor นะครับ ความแตกต่างเขาชัดเจนเนาะเดี๋ยวลองมาฟัง sound ฟังเสียงของ tenor saxophone นะครับ ต้องใช้สายเกี่ยวไว้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีน้ำหนักนิดหนึ่งนะฮะ โอเคครับกับ sound ของ tenor saxophone นะครับ sound จะประมาณนี้ถ้าเปรียบเป็นคนนะครับก็ประมาณเป็นผู้ชายหนุ่มหล่อๆนะครับเพราะว่า tenor saxophone ในเสียงเขาจะเหมือนผู้ชายนิดนึงถ้าเปรียบเทียบแบบนี้น่าจะ get มากขึ้นในเรื่องของซุ้มเสียง sound ของแซกโซโฟนนะครับ ถ้าจะเริ่มต้นนะครับ มาเริ่มต้นได้กับตัวไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นโซปราโน อัลโต้หรือเทเนอร์นะครับแล้วแต่ความชอบของเราเลยนะครับแต่ถ้าให้แนะนำเนี่ยแนะนำเป็นตัวของอัลโต้แซกโซโฟนนะครับเนื่องจากขนาดที่ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะครับน้ำหนักที่กำลังดีทำให้เราสามารถ control ได้ง่ายนะครับ ไม่ยากเกินไปสำหรับคนเริ่มต้นนะครับการเริ่มต้นเล่นแซกโซโฟนเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องมีเลยครับคือมีเครื่องของตัวเองครับมีเครื่องของตัวเองสำหรับการซ้อมมีให้ซื้อเยอะแยะมากมายเลยหรือใครจะสนใจสั่งซื้อเครื่องยี่ห้อไหนรุ่นอะไร inbox มาถามกันได้นะครับคอมเมนต์กันถามกันได้เดี๋ยวจะพยายามหาข้อมูลส่งให้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้น่าจะพอเป็นไอเดียในการเริ่มต้นเล่นแซกโซโฟนได้นะครับ EP 2 นะครับฝากติดตามด้วยนะครับจะเป็นเรื่องของการเป่า mouthpiece นะครับส่วนที่สำคัญที่สุดของแซกโซโฟนเลยโอเคฝากคลิปนี้ไว้แล้วก็ฝากติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเข้าไปในเพจที่ชื่อว่า Earth Music Begin ด้วยนะครับจะมีข้อมูลข่าวสารต่างๆหรือเข้าไปพูดคุยกันในเพจได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ